มักจังสีข่อยสงสัยแต่เบิ่งเด้อ แต่เบิ่งเด้อขาวอยู่แทนเป็นหรอก นะแม่นอะไรจะบ่มีใน
อืมคันมันขาวมันบ่ได้เด้
สีขาวนี่
ครับ
สีขาวขาว
ใช่อีกเลยไปเลย แกะอีกอยู่บ่
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
แล้วบ่
สวัสดีนะครับ อีกรอบอีกครั้งนะครับ
แล้วก็
นะครับสวัสดีนะครับ
เสียดมา
เบิ่งเบิ่ง
ก็
ฉีดยา
ผู้ใดนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง
ท่านฉีด
อันนี้ก็คือ
ฉีดยาครบระบบคิดว่าเด้อ
สวนนะครับสวน
นั่น
บักถั่วดินนะครับ
นั่น
สวนบักถั่วดิน
ได้ยินอยู่บ่
นะครับ
ลอง
สวนบักถั่วดินนะครับคือถั่วลิสงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน นี่ที่ช่องพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง
คุณมาบ่วิ่ง
Sanya ครับผมนะครับ
วิ่งกลับบ้านบ่
ยังไงเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับคนทำคลิป นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป นะครับ
เกษตร
มาดูนะครับ มาดูสวน ถั่วลิสงนะครับ หรือถั่วดินนะครับ
กิ่งมันบ่เก็บไปทำไม
นะครับ นะครับ
ตัวที่มันออกน้ำกิ่งมัน
แกะอยู่บ่
ยกลงบ่ค่อย
มันบ่แกะ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่หมากเป็นหมาก
เท่ากับเบิ้งเอา
แกะโซ่อีกไหมลูก
นี่ครับ
หมากเป็นหมาก
นี่ครับ เมล็ดถั่วลิสงนะครับ ที่เราแกะนะครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ เต็มนะครับ เมล็ดเต็มดีนะครับ ครับ ถ้าใครอยากปลูกนะครับ ต้องถาม ผู้รู้นะครับ ผู้นี้นะครับเนี่ย นะครับ ที่ถือมาเนี่ยครับ นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ในการผลิตนะครับ ทาง
เกษตรเกษตรโกกาก
<laughs> นะครับ ได้ทำนะครับ
ก็ไม่ละเอียดนั่น
นะ
ทำไม่ละเอียดแต่ได้ต้มอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ เนี่ยครับตามที่
ขนาดบ่ละเอียดหัวยังไงปะนี้
ไม่ค่อยละเอียด
นี่ครับ เพราะว่า
เอาหญ้าไม่ได้เนาะหญ้ามันรกเกินเนาะ
นะครับเราเราเป็นผู้เฮ็ดเบิดผู้อย่างนะครับ ทุกขั้นตอน นะครับ ขั้นตอนได้แน่ล่ะ ก็คือ ผมนี่เป็นผู้ยกล่องให้นะครับ ก็ ล่องก้นหลุมนะครับ นะครับ นี่ครับ ผู้ปลูกเป็นผู้นี้นะครับ
ไอ้น้ำ
ผู้ปลูกนะครับ เอาเอาในย้อนนะครับหยอด นะครับ แล้วก็ว่างเทปน้ำหยดนะครับ อันนี้ปลูกปลูกด้วยเทปน้ำหยดได้ครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับเฮาเฮา
บ่แม่นปลูกบ่แม่นปลูกบ่ใส่น้ำเด้อพี่น้องบ่ได้กินได้
นี่เฮาปลูกน้ำนะครับเด้อเป็นเทปน้ำหยด นะครับ เทปน้ำหยด นะครับ เพราะว่า ตอนใส่น้ำนะครับพี่น้องเนาะปลูกแบบ
แต่ว่าเงาเงาใหญ่คักเนาะลูกเนาะ
ในน้ำปลูกยามแล้งพี่น้อง แต่ว่าผมปลูกไว้ประช่วงกุมภาไหมพี่น้อง กุมภามีนาเมษาพฤษภาฝนมันมาเร็วพี่น้องเลย นะครับจักผมไม่เทศจังใดนะพี่น้อง เอ่อบัดนี้น้ำมันถ่วมบัดนี้นี่ครับมีแต่น้ำนี่พี่น้องนี่ คันบ่กู้ก็บ่ได้พี่น้องกู้ก็ ก็ต้องเฝ้ามือมือนี่ผมว่าที่เอาเต็มมือเด้พี่น้อง ว่ามือมืออื่นนี่ได้อยู่เต็มมือแต่มือฮื้อนี่ผมผมมีเวียกอื่น
มือเต็มมือ มาโลด
นะครับ
บนมือเต็มมือบ่ได้มานำเด้อบัดนี้
มืออื่นนี่เต็มมือ ครับ คันฝนตกนี่ก็เป็นอีกแล้วบัดนี้
หวานเข้า
นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเขาเจ้าที่ถอนถอนถอนแล้วก็เอาใส่รถนะครับ
เอาเครื่องบน
แล้วก็ไปไปเก็บเอาอยู่เฮือน
บ่แล้วหวานแล้ว
มันบ่บนบ่
ไหมพี่น้องไปดึงเอาอยู่เฮือนบัดนี้
บ่มีผู้ใดพา
บัดนี้ บัดนี้เฮาอั่นไม่มาเก็บอยู่พี่บัดนี้พี่น้อง เฮาต้องเก็บอยู่พี่เด้ เพราะว่ามีขี้โตมันเอารถลงมาบ่ได้พี่น้อง นะครับ พี่หิ้วไปใส่รถนี่ผมเมื่อยครับผมส่วนสิฮอดรถละเซินมา
เก็บแล้วนี่ก็ตารางอีกได้นี่ก็จะมัน
นะครับ
สกปรกเนาะ
เฮาก็เลยจำเป็นต้องได้เก็บแบบนี้นะครับ นะครับเก็บแบบนี้ นี่ครับ เบิ่งเอาในขู่เลยพี่น้องเด้อ นี่ครับอันที่แกให้เบิ่งนะครับแกให้เบิ่งก็เป็นแบบนี้นะพี่น้อง ครับเต็มดีนะพี่น้อง
ตัวดินหัวเสือนะเส้น
กับพี่น้องก็สิถามว่าอันเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไสแม่นบ่นะครับหลายท่านสงสัยเด้
สีขาวนี่บ่เต็มสี
นะครับเห็นแบบนี้โอ้เอาเอามันเอาเมล็ดมาจากไสน้อเนี่ยเอามาจากไส
นี่นี่
นะครับ
ตัวที่มันบ่แก่เป็นสีจังซี่
ครับ
นี่ที่ที่มันยังบ่แก่
นี่อันโบแก ครับ
นั่น
ครับ
สีขาวอันนี้สีแดง
ครับ
ตัวนี้มันแก่
นี่ครับอันนี้ผู้เชี่ยวชาญนะเราบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
สีเหลือง
ก็คือนะครับอันที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมติดแปลให้ฟัง ก็คือฝักที่เป็นสีเหลืองๆนะครับฝักที่สีเหลืองๆนะครับคือฝักที่แก่แล้วนะครับ
กินแล้วแก่
ถ้าเป็นสีขาวนะครับหรือหรือก้นขาวก็ช่างนะครับก็คือเป็นยังอ่อนอยู่นะครับ
อ่อน
ครับก็ต้องไม่ไม่ต้องเก็บเลยนะครับทิ้งไปเลยนะครับอันนี้เป็นลักษณะนะครับของเมล็ดพันธุ์ เออไม่ใช่ของเมล็ดพันธุ์ของเมล็ดถั่วดินนะครับหรือถั่วลิสงนะครับ
นี่ตัวที่แก่
นี่ครับแก่เต็มที่ก็จะเป็นสีนี้นะครับ
แกะดู
แบบนี้นะครับ
แกะโชว์ดู
นี่ครับ
แก่แล้วปัญญากิน
ก็แบบนี้นะครับ
แกะ
นะครับแบบนี้นะครับ นะครับแบบนี้ถ้าเราแกะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แก่แล้วปัญญา
อ่าเหลืองๆนะครับ นะครับ พี่น้องก็ดูไว้นะครับ บางท่านก็ถามว่าเอ๊ะผมเอาเมล็ดพันธุ์มาจากไหนนะครับก็ ผมไปเยี่ยมชมสวนนะครับ ถั่วลิสงนะครับผมก็ไปเยี่ยมชมแล้วก็ผมก็ไปสอบถามนะครับว่า ทางสวนนะครับ ใช้เมล็ดพันธุ์จากไหนนะครับ ก็ได้เท้าเท้าความนะครับได้เรื่องได้ราวมาว่า นะครับก็ใช้แบบนี้แหละครับก็เอาจากต้นแบบนี้แหละครับเก็บไว้เป็น
ตัวสิเมื่ออาบน้ำ
เก็บไว้ปลูกในรอบถัดไปนะครับผมก็เลยได้ได้ทำการซื้อมานะครับก็ ประมาณสี่ห้าร้อยบาทนะครับสามกิโลร้อยนะครับเขาขายมาให้ผม นะครับผมก็ซื้อประมาณห้าร้อยบาท นะครับ ซื้อมาผมก็มาตากแห้งนะครับตากแห้งแล้วก็แกะนะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องเอาเด้อ
แกะปลูกนะครับ
ตัวนี้จะมันมันแก่จัด
ครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าแก่จัด
ครับอย่างนี้
เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ถั่วงอก <laughs> นะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ครับก็ ผมก็ซื้อมาแล้วผมก็แกะแกะแล้วก็ปลูกนะครับ นี่ครับปลูกผมก็ใช้เมล็ดนะครับในการหยอดหลุมเนี่ยหลุมละหนึ่งเม็ดนะครับ หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดนะครับในระยะเอ่อสามสิบเซนยี่สิบสามสิบเซนนะครับสามสิบเซนโดยประมาณนะครับผมก็หยอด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 
เพื่อจะไปอาบน้ำอาบใน
ครับ
หัวนึง
ไอ้กี่บาท
ก็หยอดหยอดนะครับ
ถือยังมาสิ เอาตัว ถือมา
ถ้าตัวนี้พ่อเขาบอกอยากเอา
นี่ครับ
นี่ มีห้องหลุม อ่อน โน่ไม่ได้
ครับก็
นี่เต็มเลย
ไงเกียร์เด่น
หืม
เกียร์เด่นนี่แม่นี่สามหมากคนสี่สามสี่หมากแม่นี่ พี่เด้แม่นเด้พี่ มาท่านเอาอยู่ตัวนี้
เออเฮ็ดแนวมันบ่
ผมลองซิมมือเลยพี่น้องเด้อ โอ้มันครับ แต่ว่าของกินหลายนี่ผมยันมาแรกนี่
เอาอยู่
แม่บ้านผมหายอยู่ นะฮะ อืมให้กันครับ แซ่บผมว่ากินสดนี่มันแซ่บกว่าแบบให้ให้สุกเด้ แต่ว่ายังกินแล้วนี่โทษที่ โอ้ มันเป็นยังบ่นี่
มาแล้วลุง
มันมัก
มาแล้ว
มันมักแบบนั่น เฮ็ดให้เขาอั่น เขาผายรูปแม่พี่น้อง
เยอะมาก
แซ่บแซ่บ กินดิบนี่แซ่บสดๆนี่ นะครับ พวกนี้ดึงหัวแต่ละเงาไปพี่น้อง ไม่ครับมันเด็กหน่อยมันเอาเมื่อบ่ได้นี่ นี่พี่น้องที่ให้ผมมัน เอาอัน หิ้วขึ้นไปใส่รถแล้วก็ไปเก็บอยู่เฮือนโอ้ย ผมก็เลยให้กันเลยนี่เที่ยวว่าสามเทืออย่างนี้กินตมเละๆเองสิ
ยังไม่ได้เลยบ่
นะครับ เออ เขาต้องแบบกินได้ไม่เก็บอันนี้ท้องร่องแบบนี้แหละครับมันก็เลยคือคนดำหน้าเนี่ยพี่น้อง เบิ้งแน่สุดอันแต่ละคนเนี่ยว่าเละตุ้มเป๊ะ นะครับ เบิ้งผู้เชี่ยวชาญเขารถเนี่ยว่าผมว่ามันดำหน้า แนมเบิ้ง <laughs> แต่ละแต่ละคนแต่ละสุดนี่ เนี่ยผมไอ้จนผมยังได้ใช้เกือบแนวนี้ไหมพี่น้อง นี่ ลงขี้ตม นะครับนี่
เบิ่งเอารถบ่
คือคือแม่บ้านผมใส่เนี่ยก็ ลงขี้ตมกับแบบนี้แหละพี่น้อง
อยากคือเก่า
ครับ ก็ยังซอยได้อยู่
แถวนี้คือเงาแค่หลายดีเลย
หน่วยใหญ่เนาะ
นี่คือมันเต็มที่
หน่วยใหญ่มาก คือหอดยายเดียว
ไป เอาไปให้ยายกินแล้ว
ยาย
คือหอดแล้วอยู่นี่
คือหอดยาย
เฮ็ดจังไดยังสิได้ไปยัง
เอาไปส่งแหละ โลกแล้วก็เอาไปส่ง
บางเทื่อบางเทื่อก็คิดอยู่เด้ อันเฮาไปส่งนี่เราดีใจอยู่ดอก แต่ว่าบางเฮาไปนี่น้ำมันห้าร้อยมันได้บัดนี้เฮาเอาเงินให้เราอันให้เราไปร้อยสองร้อยเอาโทรไปเอาเงินไปซื้อถั่วดินกินเด้อ
มันก็บ่แซ่บคือลูกปลูก
มันสิใกล้เด้อ
มันคือลูกลูกเอาให้พอดีใจเนาะมันคนละอย่าง
เออ เออ มันมันเป็นแบบอ่าเฮาเข้าใจอยู่บางเทื่อก็เข้าใจอยู่ดอกอันเรื่องกันความกตัญญูนี่ อืมผมนี่ผมนี่ก็แม่นอยู่ อยากให้พ่อให้แม่ได้กินนะครับ ไปหอดเงื่อนหอดซ่านเนาะเอาไปให้เรากินเนี่ยเราดีใจเท่าได้นี่ นะครับผู้เฒ่า
อ่อน
มัน
นะครับ
ซ้อนใส่
ใหญ่ๆเนาะ
ผู้เฒ่าเราดีใจเด้อ
ที่แก่บ่คันซ้ำ
แกครับ
แก่บ่
แมนมันเหลืองแล้ว เฮาไอ้ผู้เฒ่ากินนี่ผู้เฒ่าดีใจแต่ได้ครับเห็นลูกเต้าเอาไปให้ดูให้กินนะครับ
อันนี้มันเกลียไหมมันไม่เกลียหรอก
ดีใจเยอะ แต่ว่าขันเฮาเว้ากันกับกันนะ ลักษณะว่าอันอันผมนี่บ้านผมนี่ห่างกันกับอันแม่ผมอยู่นี่ ระยะทางนี่
โล
ระยะทางเอ่อจากกิโลประมาณร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบโลเนาะ
แก่เสือเปิดมัน
ร้อยสามสิบโลร้อยสี่สิบโลนี่แหละ
แก่เสือแก่เสือนี่
ครับ
นี่ในเต็มเลย
นี่
ในเต็ม
นี่มันเต็มอยู่เด้เนี่ย
สั่นกะยาแต่มันเต็ม
มันเมา
นี่มันเต็มอยู่เด้แบบนี้นี่ นี่เพิ่งเด้อนี่
เต็มอยู่มันแก่อันนี้อันนี้เขาเอื้อน
มันเน่า
อันนี้มันถั่วงอกอะ
แก่จัด
อันนี้มักถั่วเน่า
บ่
ถั่วงอกแล้ว
พันธุ์นี่เขาจะบ่ปลูก
ถั่วงอก
ไปละ
เต็มแน่นปีลีแน่นปีลี
พอแล้วบ่
พอละอาบน้ำไปงานกูเฮ็ดคลิปก่อน
ครับ
ว่านหอดอยู่
บ่เขามาจักเทื่อ เว้าคือลงเล่นเว้าหั่นแหม
นี่
อืม
เอาลูกมาขายเลยน้องนัท
คือคนว่า
บอกให้ฟังเอาเนาะ
<laughs> คือลงเลื่อนว่าน่ะนะเฮ็ดคือลงเลื่อนว่าน่ะนะติ
ลบอีก ลบอีก
<laughs>
หนึ่งขอพ่อขอแม่เป็นหยังเออถึกใจไปรุ่น สองขอเงินแม่เออ
นี่มันแก่คักเลยพี่น้อง
ดูหนังฟังเพลงเออ
เพราะว่าไอ้วิธีเบิ่งว่ามันมันแก่เนาะครับทั่วทั่วลิสงนี่แก่นี่ เฮาอย่าไปเบิ่งอันยอดมันเด้พี่น้องเฮาเบิ่งอยู่เงามันนี่คันใบคันใบคันใบมันตายแบบนี้นี่ครับพี่น้องใบมันแห้งแบบนี้
โคนมัน
ตรงเลาะเลาะเงามันนี่ใบแห้งจังซี่นะครับก็คืออันถั่วลิสงนี่มันแก่เต็มที่แล้วเด้ นะครับไอ้ผมจะว่าให้ฟังนะครับสำหรับผู้ที่ยังบ่รู้ว่าเอ๊ะเขาจะเบิ่งแบบใดว่ามันแก่นะครับ ถั่วลิสงนี่อย่าไปเบิ่งใบมันเด้พี่น้องใบเขียวเหี่ยวๆอยู่นี่อย่าไปว่ามันว่ามันแก่เด้อ
มีสองอย่าง
นะครับก็คือเงานะครับเงา
มีสองอย่าง
ครับ
หลกเบิง
ครับ เงานะครับ
ถ้าถ้าบ่มั่นใจก็หลกเบิงเด้อ
โอ้เบิ่งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่เด้อ นะครับนี่ผู้เชี่ยวชาญเรา เรายกไม้เบิ่งนะครับ นี่ครับอากลากอากลากพี่น้อง
บ่ร้อน
นะครับอากลากอากลากนะครับ
คุณน่ะมันหลุดอยู่พุ่น
นะครับ
เอาจับเอาดู
นี่เด้อแก่บ่นี่
แม่น
แก่แล้วขาด
เขาหยอกของสิมันก็ขาดเพราะว่าขาดมันแก่แล้วมันขวดมันอ่อนเด้
ฮะ
มันจะหลุดออก นะครับแก่
นี่ วิธีเก็บเขาก็เก็บ
คำว่าแก่นี่อันภาษาอีสานเงินแก่นี่คือคือหลากเลยครับหลากจูงไปนะครับแก่นะครับ นะครับ หมาแก่หมาแก่แล้ว
อืม
บ่แม่นว่าอันหมากลากจูงไปมาเด้ <laughs> มันภาษามันมันแบบ ฟังยากเข้าใจยากอยู่เด้บางเทื่อ นะครับ เพิ่น
บ่แม่นหมากบ่แม่นหมากมันแก่เสียเด้อ
อืม อืมบ่แม่นหมากลากไปเด้อนะหมากแก่แล้ว
ค่ำๆก็สิกวนกันได้เด้บัดนี้เด้ เจเวียนว่าปากเด้
โอ้ยแต่ละเหงาแต่ละงาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด ครับอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนพี่น้อง นะครับ มีดินปลูกรถครับพี่น้องปลูกเลยปลูกเลยแต่จะไปขายใส่เราวะกันปลูกคู่คน
ข้าวโพดบ่ได้กินได้ปีน
อันผู้ใดที่ปลูกเนี่ยก็คึดคึดไว้หลายๆเด้อคึดไว้คักๆหนึ่งน้ำ
น้ำน้ำ น้ำกับแนวห้องพื้นปุ๋ยคอก
นะครับ สองนะครับ อ่าการที่ว่าสิปลูกนี่มันต้องการบำรุงมันมันต้องที่หนึ่งเด้ เพราะแม่นว่าอันคืออยากปลูกปลูกเลยเด้ครับพี่น้องปลูกเลยบ่ได้กินก็มีเด้พี่น้อง
ไม่ได้กินได้อยู่
เออบ่ได้กินครับ
เสียกบกากันแล้วเฮ็ด
หนึ่งเฮาก็ต้องใส่นะครับใส่ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับ
ที่จะหนูได้กิน
ปุ๋ยรองพื้นนี่เขาก็ใส่ยังปุ๋ยยังก่อนปุ๋ยขี้วะ
ขี้ไก่
อืมขี้ไก่ขี้งัวขี้ควาย
แม่น
นะครับ
บ่ใส่แต่ปุ๋ยขี้คร้าน
ขี้คนก็ใส่ได้แต่ว่าไอ้ อืมขี้เป็ดขี้ไก่ใส่ได้เบิดนะครับ เขาบ่ให้ใส่แต่อันปุ๋ยขี้ข้านไหมพี่น้องอืมการใส่ขี้ข้านนี่บ่ได้กินดอก นะครับ นี่เห็นป่ะมันมันมันจะขาดแบบแบบนี้ครับแบบแบบผู้เชี่ยวชาญเราเบิ่งเห็นป่ะ นะครับเขาก็ควดขึ้น อันควดขึ้นนี่ว่ามันอันเขาอันหาเห็ดขอบนนี้พี่น้องนี่เบิ่งนี่ครับนี่เห็นป่ะเต็มกับมือเต็มมือเลย นะครับงั้นก็ขาดแบบนี้แหละขาดเขาไปมันแก่เกินนะครับอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นดินทรายพี่น้อง
แน่น
อืม
แน่น
ดินทรายมันแน่นเดี๋ยวมันถือฝนนี่มันแน่นแต่มันจับกันเป็นก้อนนะครับ ครับมันจับกันเป็นก้อนแต่ว่าถ้ามีน้ำล้างคือคืออันนี่ผู้เชี่ยวชาญเราเฮ็ดไอ้เบิ้งนี่ครับนี่
เชี่ยวชาญ
ยอกยอกมันก็หลุดออกเดี๋ยวเป็นดินทรายมันคูออกเร็วๆนะครับคอยถึกน้ำนี่มันคูเลย
เชี่ยวชาญทางกิน ผู้เชี่ยวชาญทางกิน
ครับนี่เห็นว่ามันก็จะคูออกแบบนี้นะครับ นะครับ มันก็ได้ได้ได้การอยู่พี่น้องได้ได้ผลดีอยู่
เอาเต็มเลยบ่เอาเต็มพูดเลยบ่
นะครับ
ไม่พอ
นะครับอันเว่าถึงเรื่องการปลูกกันเมื่อกี้มันข้ามไปหลายขั้นตอนโพด นะครับก็คือเฮาใส่ ปุ๋ยรองพื้นนะครับในการลงรองพื้นเรียบร้อยนะครับก็ยกร่องนะครับยกคู่ขึ้น นะครับแต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเราบอกว่าสิเด้ นะครับเราบอกว่าให้ให้เอาร่องใหญ่ๆปีๆนะครับ
ยังไงปิดปี
ใหญ่ๆปีๆนี่มันมันจะดี มันสิ อ่าสาเหตุมันเป็นอย่างคือคือว่าเอาใหญ่ๆปีๆที่
สิออก
มันมีงาไหมพี่น้องนี่งามันออกมานี่นี่ ครับหมากมันจะออกมาทำงามันนะพี่น้อง
นี่คือ ห่วงหมากมัน
เออ ครับ ครับนี่แหละมันมันได้ตัวนี้นะครับ บัดอัน กำลังแท่งไล่นะครับบางคนว่าแท่งเข็มนะครับแท่งไล่แท่งเข็มนี่กำลังที่ลงหัวนี่ลงหมากนี่พี่น้อง ให้ใส่ปุ๋ยนะครับปุ๋ยนี่ก็ พี่น้องถนัดปุ๋ยสูตรใดล่ะอ่า พี่น้องคิดว่าเอ้ยใส่สูตรใดดีเนาะก็ก็ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง อ่าทางทางสวนผมนี่ผมใส่สูตรสิบห้าได้พี่น้องสูตรสิบห้าผสมอ่ายูเรียนะครับผมจะเอาสองสูตรสองสูตรผสมกันนะครับปุ๋ยสูตรสิบห้ากับปุ๋ยยูเรียนะครับผสมกันเรียบร้อยนะครับก็ตัก นะครับใส่เหงามาเลยครับ นะครับเลาะ
เอาบ่เร็วอีก
แบบว่าไอ้ ไอ้ ต้นหนึ่งนะครับผมก็สิใส่ซ้อนหนึ่งแต่ว่าใส่เครื่องแม่พี่น้องใส่เครื่องลำใส่ ลักษณะว่าสองต้นนี่ผมสิใส่กลางไหมครับพี่น้องใส่กลางทุกๆทุกเงาไปเลย
บวงหนึ่ง
ต่อซ้อนนะครับ
บวงแกงเขาได้บ่แม่นสอนซ่าเลย
หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับพี่น้องหนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งต้น นะครับผมใส่นี่ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อหนึ่งหนึ่งเหงาไว้ไงรถ นะครับผมก็ใส่ประมาณนี้ตอนมันแท่งไล่เด้พี่น้อง เขาเอาหญ้าแล้วแล้วนะครับมันแท่งไล่นะครับเขาก็จัดการเลยนะครับ จัดการเอ่อจัดการลงไปเลยนะครับก็ใส่ปุ๋ยนะครับ
มีแม่แก่
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นะครับ อันนี้อยู่อยู่ทั้งสวนผมอยู่ทั้งบ้านผมนี่ผมขายสามกิโลร้อยพี่น้องเด้อ ตามที่ผมซื้อมาเลยผมซื้อมากับสามกิโลร้อยนะครับ สามกิโลร้อยผมขายให้พี่น้องกับสามกิโลร้อยนะครับ พี่น้อง สนใจสนใจเอาไปอยู่ได้กินนะครับคันผู้ใดอยู่บ้านใกล้เลี้ยงเคียงนะครับอยู่ เคอเคอกันแถวนี้เป็นทั้งอำเภอบ้านม่วงเด้อพี่น้อง อำเภอบ้านม่วงนี่เว่าภาษาผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมนี่เป็นคนคนคันผู้ใดหูจักผมดีนะครับตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับคือผมเป็นคนไทยนะครับพี่น้อง
อันนี้อันนี้ออกออกจากจำนวน
นะครับคนประจวบคีรีขันธ์นะครับคนไทย
ไปเบิ่ง ถ้ามันสิแก่บ่ได้
ไทย ไทยแท้นะครับแต่มาอยู่อีสานนานนะครับผมก็เลยเว่าภาษาอีสานได้พี่น้อง
เดี๋ยวแก่มันกัน มันแท่งไล่ มันแท่งไล่
อาจจะอาจจะ บ่ถือปานใดนะครับ ภาษาอีสานอาจจะบ่ถือปานใดก็ขอประทานอภัยนะครับบ่แม่นภาษาท้องถิ่นผมนะครับ
เต็มเลย ถ้าสีแดง ถ้าสีแดงเต็มเลย
นี่ครับนี่ครับผู้เชี่ยวชาญเราเว่า
เกิดจากอันนั้นมันได้เนี่ย เกิดจากงามัน
นี่ครับ นี่นี่ก็เกิด
มันบ่แม่นจากเงาจากกิ่งงามันนะ
อ๋อเกิดจากกิ่งงาเนาะ
มันเป็นเงา
นะครับในนี้ผู้เชี่ยวชาญบอกให้ฟังนะครับคืออันมาที่เกิดจากจากงาก็ได้ได้ผลผลิตด้วยนะพี่น้องเด้อ
มันเปิดไปเด้
นะครับ นะครับก็บ่แม่นได้เบิดทุกมาดอกก็ถือว่า
กินบ่ กินบ่ได้เนาะ
ได้นะครับ พี่น้องก็นี่ครับ
นี่วะ กินได้อยู่
สามสี่
นี่วะ
นะครับเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางเป็น พ่อสังเขปนะครับก็คือการปลูกแบบนี้นะครับ
พ่อบอกอีก
เวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยพี่น้องเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยก็คือ
นี่นี่นี่ตัวสำคัญนี่
นะครับ สามเดือนกว่าพี่น้อง
อย่าเห็นมีอันนี้เขาจะเก็บง่าย
สามเดือนกว่า
เห็นไหม อย่าให้มีหญ้า ผู้ที่ปลูกเอาหญ้าให้มันได้
เอาหญ้าให้มันได้ นะครับผู้เชี่ยวชาญเราบอกนะครับ
นี่แหละตัว
คันที่ปูอีหลีนี่
ตัวสร้างความรำคาญเท่าหญ้านี่แหละ
เออคันที่ปูอีหลีนะพี่น้องเด้อนะครับหญ้าพี่น้องหญ้า
หญ้าตัวการมัน
เอออย่าลืมนะครับเอาออกให้เกลี้ยงเอาออกให้เบิดนะครับพี่น้อง เนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญเราบอกเมื่อกี้ นะครับผู้ใดก็ รับชมวิดีโอเฮานี่มีแต่ประโยชน์ล้วนๆนะครับ อ่าความบันเทิงพร้อมนะครับ เฮาเฮาเฮาให้ความรู้ให้พร้อมนะครับผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอาเงานี่ เบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ยบ่อยากพาพี่น้องเอ้ยพูดน่ะพูดน่ะดึงดึงสิบ่ขึ้น โอ้โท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  เบิ่งเอาพี่น้องพูดน่ะอยู่น้ำงาบ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้พี่อยู่น้ำงาเด้ เบิ่งเอานั่นนี่อยู่น้ำงาพี่เด้
โอ้ย
เออ
นี่เห็นบ่เห็นบ่
เออ
ระดับค่อนคู่มันกวางเห็นบ่
เออ
อืม
มันตัวนี้มัน
ครับ
โน้มลงไปแล้วมันแตะแล้วมันก็ดิ่งลงไปเลย
ห้วยขันเขาปล่อยมันแก่กว่านี้อีกจังหน่อยนี่ห้วยเบิ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ย
รถยางแตก
ยางแตกแท้ รถแก่มัน
เก็บเอา
อืม
แม่นบ่ได้ห่วงมันน่ะ
อืมเพิ่นครับ
นั่นที่มันบ่ขึ้นน่ะที่ขาวๆ
ครับ
ที่เป็นเดือยอยู่
เพิ่น ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่ครับนะครับผู้ใด แบบบ่รู้หม่องใดนะครับหรือเบิ่งวิดีโอบ่ครบนะครับผมแนะนำให้เบิ่งให้มันครบเด้อพี่น้องอย่าเฝ้าถามผมบางคนนี่ก็เฝ้าถามเถอะเด้อเออ อย่าเฝ้าถามครับพี่น้องให้เขาให้เบิ่งให้ครบให้จบคลิปเด้อครับเด้อ นะครับเบิ่งให้จบคลิปซะก่อนนะครับว่าเข้าใจหม่องใดที่ว่าผมบ่ได้เว้านะจังถามผมนะครับ คันผมตีตอบตอบเบิดคู่คนนี่ผมตอบบ่ไหวนะครับพี่น้อง ตอบบ่ไหว
แล้ว
บางคนก็ ทักมาส่วนโตนะครับ เพราะว่าวิธีวิธีไอ้บางคนก็หูในน้ำ เพราะว่า แถวบ้านผมเขาหูจักผมอยู่นะครับเขาก็ตีถามส่วนตัวผมนะครับ นะครับส่วนใดก็จังใดก็
นี่บ่
ผมตีบอกนะครับ คันบ่เข้าใจหมองใดถามได้นะครับถามได้นะครับ
ทำไมไม่ล้างก่อน
ผมบ่ได้แพงเลยครับเด้อความรู้
ได้ล้างอีกอยู่ป่ะ
นะครับแต่
เอาลงเฮียนเลยบ่
ผมปลูกมานี่นะครับทั่วที่ทั่วดินทั่วที่ทรงนี่ผมปลูกมานี่ก็ นี่ก็เทื่อที่เทื่อที่สามนะครับ
บีบดูก่อนจักหน่อย
เทื่อที่สามเทื่อเทื่อเทื่อแรกนี่
เมล็ดหนึ่ง
แทบไม่ได้ผลผลิตนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับลองผิดลองถูกนะครับเทื่อแรกนะครับเทื่อสองนี่
แต่ว่าก็ได้แต่ว่าก็ได้ต้มอยู่เนาะ
อ่าได้ต้มอยู่
ได้กินอยู่
นะครับ
แต่บ่หลายบ่หลายตัวนี้
แต่ว่าเทื่อสองบัดนี้เทื่อสองนี่ได้ต้มอ่าได้การเลยเทื่อสองนี่มาเต็มข้อเลยนะครับอันนี้เทื่อสามเลยครับพี่น้องอันนี้เทื่อสามนะครับ นะครับอันนี้ผู้
หยาบ
แนว
ผู้
ปวดนี่เด้
แนวตีคือตีหญ้า
ครับ
เอาหญ้าบ่ได้พี่น้อง
อันนี้ผู้ผู้ที่ปลูกน้ำนี่ครับนี่ผู้เราปลูกน้ำ
เอาหญ้าบ่ไหว
นะครับ
มันเอาหญ้าไว้เนี่ยโอ้ยหมากสุดยอดเลย
นะผู้ที่ปลูกน้ำเราปลูกน้ำ
หญ้ามาแย่งอาหารมันเนาะ หญ้ามาแย่งอาหารมัน
ว่าไง เราเฮ็ดงานไอ้เฮ็ดน้ำผมในมาตลอดนะครับ เราเรามาเฮ็ดซอยนะครับมา เป็นลุงนะครับนี่เป็นลุงผมนะครับ เป็นพี่น้องทางเมียนะครับเรา เราก็เอ็นดูผมแหละครับอยู่น้ำกันมากก็ฮักแพงกันนะครับก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่น้ำกันนี่แหละ นะครับ ได้กินได้อยู่น้ำกัน นะครับ
แก่อยู่บ่นั้น
ครับยังไงก็
ลาล้างหมดแล้ว
นะครับก็ สุดท้ายนี้นะครับ สุดวิดีโอแล้วล่ะนะครับจากผมสิเว้าหยังนะครับหรือว่าเข้าใจยังไงก็ยังถามนะพี่น้องเด้อ นะครับอย่าลืมเบิ่งให้ให้จบคลิป
ไปงานกันนะคะ
นะครับผมเน้นย้ำทุกเครือนะครับให้ให้จบคลิปซะก่อนนะครับ อยากรู้แนวใดที่ว่าบ่ได้ ผมบ่ได้เว้าได้จานะครับ นะครับ นะขั้นตอนในการปลูกก็คือเห็นนี่แหละครับยกล่องยกล่องดีๆนะครับตีล่องดีๆแล้ว ให้วางเทปน้ำหยดซะก่อนนะครับพี่น้อง วางเทปน้ำหยดปุ๊บนะครับปลูกนะครับ ปลูกไปพร้อมเปิดปลูกเสร็จนะครับก็เปิดน้ำใส่เลยนะครับ
ห้อยนั่นก่อนจังขีบล่อง
ครับ
มันจังลงพื้น
นะครับ ก็นี่ครับ
โอ้ยขี้ไก่
ครึ่ง
นี่ครับ
บ่ห้อยขี้ไก่ก่อนจังจังจังยกล่องเพราะว่าเขาจังบ่ได้คุกเห็นไหม บ่ได้คุกข้างบน
นี่อันนี้อันนี้ผู้เชี่ยวชาญเราบอกนะครับเด้อ ก็คือว่า
จับถุงขี้ไก่ห้อยไปตรงๆแล้วจังหนีบล่องมัน
ครับ
มันจะสิลงพื้นเบิดแล้วเวลามันแห้งไล่มันสิได้กินเลย
อืมครับ อันนี้อันนี้ของของเขาเฮ็ดจังไดขึ้นนี่ฮะเขาห้อย
อันนี้เฮาห้อยแล้วมาสมน้ำหลัง
เขาสมข้างหลังนี่เนาะ
บ่ละเอียดเด้อนี่
อืม
เฮ็ดตอนเฮ็ดอันปุ๋ยอันร่องพื้นเฮ็ดยังบ่ละเอียด ที่แรกเพราะว่าเฮายกร่องแล้วเฮามาห้อยน้ำหลัง
อ๋อ
เฮาได้สมบัดนี้ มันบ่ละเอียดต้อง
ยังบ่คักปานใดเนาะ
แม่นต้องห้อยก่อนจังคีบร่อง ต้องขึ้นร่อง
เอาเอาฟังไว้เป็นแนวทางพี่น้องเด้อ นะครับ
มันได้อยู่สี่โล
ครับครับ
ห้าโลพุ่นห้าหกโลพุ่นนี่ เนาะ
เข้ามากระสอบมาสอง
ต่อคู่นี่ ยังทำเด้
ครับเมื่อนี้ก็นี่ครับเบิ้งมาเบิ้งกันแล้วเนี่ยครับดวงตะเวนเนี่ยพี่น้องนี่ จนค่ำพี่น้อง นะครับผมมาประมาณบ่ายสองเหมือนเขาเขาเก็บประมาณบ่ายสองเนาะ
นี่ไม่
บ่ายสองนี่ครับบ่ได้เต็มสอบสำเร็จพี่น้องนี่ครับกับคู่หนึงกับสี่ละสอบนี่แหละ เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่เพราะว่า เพราะว่ามันเล่นขี้ตมมึงสี่ละพี่น้องมันเลยเฮ็ดยาก นะครับมันก็เฮ็ดยากแน่ นะครับ
ไปเอาอยู่บ่ปวก
ทำ <laughs> ขาดแล้ว
นะครับ จังใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ อย่าลืมนะครับกด subscribe น้ำเนี่ยนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นน้องใหม่นะครับของวงการนะครับของยูทูบเบอร์นะครับ จังใดก็ฝากเนื้อฝากตัวเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
โอกาสบ่
ครับสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ